วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้และก็ในเวลานี้ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากการแจก wallet ฟรีประจำวัน ใครไม่ได้ดูคลิปก็ แล้วมาถามหาลิงก์ก็ขออนุญาตตอบว่าไม่มี อย่างเมื่อวานเนี้ยมันก็จะมีน้องคนนึงที่บอกว่า ผมหาลิงก์ไม่เจอเลย ก็หาไม่เจอหรอกค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้ดูคลิปแล้วก็ยังไม่ถึงเวลานะดูนิดนึงนะคะ คลิปแจก wallet ไม่นาน เราจะได้รู้ว่าลิงก์ลงให้ตอนกี่โมง ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ใครดูจบแล้วก็มารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ หรือใครอยากจะได้เงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆก็กดติดตามช่องไว้นิดนึงนะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ